พระธรรมสดุดีบทที่ 120 ยามทุกข์ใจ ข้าพเจ้าทูลวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ จากริมฝีปากที่โกหก และจากลิ้นที่หลอกลวง นี่แน่ ลิ้นโป้ปด พระองค์จะทรงจัดการกับเจ้าอย่างไร และพระองค์จะทรงทำอะไรมากยิ่งกว่านั้น พระองค์จะทรงลงโทษเจ้า ด้วยลูกศรคมกริบของนักรบ ด้วยถ่านไม้ซากอันลุกโชน วิบัติแก่ข้าพเจ้าที่มาอาศัยในเมเชก มาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเต็นท์ของเคดา ข้าพเจ้า มาพำนักอยู่ท่ามกลางผู้คน ที่เกลียดชังสันติภาพนานเกินไปแล้ว ข้าพเจ้าเป็นคนใฝ่สันติ แต่พอข้าพเจ้าเอ่ยปาก พวกเขาก็มุ่งทำศึกสงคราม พระธรรมสดุดีบทที่ 121 ข้าพเจ้าเงยหน้าดูเนินเขาทั้งหลาย ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้า มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้เท้าของท่านลื่นไถล พระองค์ผู้ทรงพิทักษ์รักษาท่านจะไม่เคลิ้มไป แน่ทีเดียว พระองค์ผู้ทรงพิทักษ์รักษาอิสราเอล จะไม่เคลิ้มหรือหลับไป องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพิทักษ์รักษาท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์ จะไม่ทำร้ายท่านในเวลากลางวัน และดวงจันทร์ จะไม่ทำร้ายท่าน ในเวลากลางคืน องค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงพิทักษ์รักษาท่านให้พ้นจากภยันตรายทั้งปวง พระองค์จะทรงพิทักษ์รักษาชีวิตของท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงพิทักษ์รักษาการไปมาของท่าน ทั้งบัดนี้ และสืบไปเป็นนิจ พระธรรมสดุดีบทที่ 122 ข้าพเจ้ายินดี เมื่อมีผู้กล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า ให้เราไปยังพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้ากันเถิด เยรูซาเล็มเอ๋ย เท้าของเรา ยืนอยู่ภายในประตูกำแพงของเจ้า เยรูซาเล็ม ได้รับการสร้างขึ้นเป็นนคร ซึ่งประสานเข้าไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนา เป็นที่ซึ่งชนเผ่าต่างๆขึ้นมา คือคนเผ่าต่างๆขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ ตามกฎเกณฑ์ที่ทรงวางไว้ให้อิสราเอล บัลลังก์เพื่อการพิพากษาตั้งอยู่ที่นั่น เป็นบัลลังก์แห่งราชวงศ์ดาวิด จงอธิษฐานขอสันติภาพสำหรับเยรูซาเล็มว่า ขอให้ผู้ที่รักเจ้ามั่นคงปลอดภัย ขอให้มีสันติภาพภายในกำแพงของเจ้า และมีความปลอดภัยในปราสาทราชวัง เพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกล่าวว่า สันติภาพจงมีอยู่ในเจ้า เพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ข้าพเจ้าจะเสาะหาความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เจ้า
พระธรรม1โครินธ์บทที่9ข้าพเจ้าไม่มีเสรีภาพหรือ ข้าพเจ้าไม่เป็นอัครทูตหรือ ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหรือ พวกท่านไม่ใช่ผลงานของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือ แม้ข้าพเจ้าอาจไม่ใช่อัครทูตสำหรับคนอื่น แต่ข้าพเจ้าเป็นอัครทูตสำหรับท่านทั้งหลายอย่างแน่นอน เพราะท่านคือตราแห่งความเป็นอัครทูตของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า หากใครมาพิพากษาข้าพเจ้า ข้อแก้ต่างของข้าพเจ้ามีดังนี้ พวกเราไม่มีสิทธิ์กินดื่มหรือ พวกเราไม่มีสิทธิ์พาภรรยาซึ่งเป็นผู้เชื่อไปไหนมาไหนด้วยกัน เหมือนที่อัครทูตอื่นๆ กับน้องๆขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเคฟาสทำหรือ หรือมีแต่ข้าพเจ้ากับบารนาบัสเท่านั้นที่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ ใครบ้างที่เป็นทหารโดยเสียค่าใช้จ่ายเอง ใครบ้างปลูกองุ่นและไม่ได้กินผลองุ่นจากสวนนั้น ใครบ้างเลี้ยงปศุสัตว์และไม่ได้กินนม ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ตามทัศนะของมนุษย์เท่านั้นหรือ บทบัญญัติไม่ได้กล่าวไว้อย่างเดียวกันหรือ เพราะธรรมบัญญัติของโมเสสเขียนไว้ว่า อย่าเอาตะกร้อครอบปากวัวซึ่งนวดข้าวอยู่ พระเจ้าทรงห่วงใยแต่วัวเท่านั้นหรอกหรือ แน่นอน พระองค์ตรัสเช่นนี้ก็เพื่อเราไม่ใช่หรือ ถูกแล้ว ข้อนี้เขียนขึ้นเพื่อเราทั้งหลาย เพราะเมื่อคนไถนาและนวดข้าว พวกเขาย่อมทำหน้าที่โดยหวังจะได้รับส่วนแบ่งตอนเก็บเกี่ยว หากเราได้หว่านเมล็ดฝ่ายจิตวิญญาณในหมู่พวกท่าน จะเกินไปหรือถ้าเราจะเก็บเกี่ยววัตถุจากพวกท่านบ้าง ถ้าคนอื่นๆยังมีสิทธิ์ได้รับการสนับสนุนจากท่าน เราก็ควรจะได้รับมากยิ่งกว่าไม่ใช่หรือ แต่เราก็ไม่ได้ใช้สิทธินี้เลย ในทางตรงกันข้าม เราสู้ทนทุกอย่างเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคขัดขวางข่าวประเสริฐเรื่องพระคริสต์ได้ ท่านไม่รู้หรือว่าผู้ที่ทำงานในพระวิหารก็ได้รับอาหารของตนจากพระวิหาร และผู้ซึ่งปรนนิบัติอยู่ที่แท่นบูชาก็รับส่วนแบ่งจากเครื่องบูชาบนแท่น เช่นกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาไว้ว่าผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐควรได้รับปัจจัยเลี้ยงชีพจากข่าวประเสริฐ แต่ข้าพเจ้าไม่เคยใช้สิทธิ์ใดๆเหล่านี้เลย และที่ข้าพเจ้าเขียนมานี้ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้หวังให้ท่านทำเช่นนั้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมตายเสียดีกว่าให้ใครมาพรากสิ่งเชิดหน้าชูตาข้อนี้ไป กระนั้น เมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐ ข้าพเจ้าก็ไม่มีเหตุที่จะอวดได้ เพราะข้าพเจ้าจำต้องประกาศวิบัติแก่ข้าพเจ้าหากข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวประเสริฐ หากข้าพเจ้าประกาศด้วยความสมัครใจ ข้าพเจ้าย่อมได้รับรางวัลตอบแทน หากข้าพเจ้าประกาศโดยไม่สมัครใจ ข้าพเจ้าก็เพียงแต่ทำหน้าที่ไปตามที่ได้รับมอบหมาย แล้วข้าพเจ้าได้อะไรเป็นรางวัล รางวัลก็คือในการประกาศข่าวประเสริฐ ข้าพเจ้าจะได้ประกาศโดยไม่คิดค่าตอบแทน และด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงไม่ใช้สิทธิ์ของตนเมื่อประกาศข่าวประเสริฐ แม้ข้าพเจ้าเป็นอิสระและไม่ขึ้นกับใคร ข้าพเจ้าก็ยอมตัวเป็นทาสรับใช้คนทั้งปวงเพื่อชนะใจผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ต่อพวกยิว ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนคนยิวเพื่อชนะใจคนยิว ต่อบรรดาผู้อยู่ใต้บทบัญญัติ ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนผู้อยู่ใต้บทบัญญัติ แม้ตัวข้าพเจ้าเองไม่ได้อยู่ใต้บทบัญญัติ เพื่อจะได้ชนะใจผู้อยู่ใต้บทบัญญัติ ต่อบรรดาผู้ที่ไม่มีบทบัญญัติ ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนผู้ที่ไม่มีบทบัญญัติ ทั้งๆที่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นอิสระจากบทบัญญัติของพระเจ้าแต่อยู่ใต้บทบัญญัติของพระคริสต์ เพื่อจะได้ชนะใจผู้ที่ไม่มีบทบัญญัติ ต่อผู้อ่อนแอ ข้าพเจ้าก็เป็นผู้อ่อนแอ เพื่อจะได้ชนะใจผู้อ่อนแอ ข้าพเจ้าได้เป็นคนทุกแบบต่อคนทั้งปวง เพื่อว่าข้าพเจ้าจะช่วยบางคนให้รอดโดยทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งนี้เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐ เพื่อข้าพเจ้าจะได้มีส่วนร่วมในพระพรแห่งข่าวประเสริฐ ท่านไม่รู้หรือว่าในการแข่งขัน นักวิ่งทุกคนออกวิ่งแต่มีเพียงคนเดียวที่ได้รับรางวัล จงวิ่งอย่างนั้นเพื่อให้ได้รางวัลมา ผู้เข้าแข่งขันทุกคนผ่านการฝึกซ้อมอย่างเข้มงวด เขาทำอย่างนั้นเพื่อมงกุฎอันไม่ยืนยง ส่วนเราทำเพื่อมงกุฎอันยืนยงเป็นนิจ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ได้วิ่งอย่างไม่มีจุดหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้เหมือนคนชกลม เปล่าเลย ข้าพเจ้าฝึกฝนตนเองให้อยู่ในการควบคุม เพื่อว่าหลังจากที่ข้าพเจ้าได้ประกาศแก่คนอื่นแล้ว ข้าพเจ้าเองจะไม่ขาดคุณสมบัติที่จะรับรางวัล